ดีพี่น้อง อย่าให้กูว่าวเถอะ
อืมกูบ่อยากว่า
มืองานแหละบังดูฮะก็สิเอาไปล่าง
อ่ะกูว่าขั้นปาก
บังดูฮะก็เอาออกมา
เฮ้ย กูว่าขั้นปากอยู่หยิบอยู่หยิบอยู่เว้ยบอก
บ่คัน บ่เนาะเจ๊ดำก็สิเอาไปล้างวันก็ขี้พุ่นเนาะล้างมื้อนี้แหละมันถูกต้องแล้วแกบอกได้ยางหัว
อืม ล่างมันนี่ละเฮ้ยมันยังบอกกี่พุ่นกี่เพย
มันบอกภายแหน่บอก
ยะ
โทรบอกในเด้อน้องออนนะ
สบายดีพี่น้อง
โทรบอกแล้วแหละเขามาเฮ็ดเวียกซอย
ในสายตาเบิ้งบอกน้องออนนี่มาล้างถ้วยล้างจานซอยนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน
มันบริจาคบอกเขาได้ของดาวนะมันบริหลินข้าวของนะคนสั่งเอง
บัดเมื่อแหละไปแวะเอาเตาอีกสามหน่วย อยู่อันเฮือนเจดแสดกเด้อลุง
บอกก็ว่าบ่เป็นสำนะ
เตาอยู่เฮือนป้า
ป้าแล้ว
ป้าแท็ก
คือมาบอกอีเอิญน่ะกะ
นั่งขานะ นั่งถาสาดขาดเพิ่น
ออน ออน
พอดีไปแล้วจอดเอาสารลงมาให้ป้าแล้วเดี๋ยวจะลืม
มาซอยเวียกซอยงานลุงเนี่ยเด้อ
เอองานสาดตกมันขาด
เอา
สบายดีพี่น้อง
เพียงหน้าไอ้ดาวหนางานดอง
ตำแตงเลย
กระทามีเยี่ยมหันเป็นยังสิบจ้า
มาโลดมาเฮือนนี่สิพาไป
เออ มาล่างถ้วยล่างจานนี่เต็มอยู่นี่ เออ มาโหลดนี่เขากำลังเก็บของอยู่
ฝรั่ง
นี่นี่เอ้ย
ห้องแก้ว
บ่เฮ้ยพอมันออกมาจากป่าแล้ว
ออกมาแล้วกำลังที่ไปบอกคนเดี๋ยวนี้
จ้า
<laughs> อัน
กำลังพ่อจะบ่าวนะฮะออกจากป่า
อันยายอัน ยายซื้อว่าห้องแก้วมีอิหยังก็เอามาโลดว่าซั่น
อืม
ตั้งหัวกระโดดมาเอามาโลดสาวว่าซั่นมีอิหยังก็มันเลือนน่ะดีว่าซั่น
อืม
เปิดก็ห้องลงมาใส่แต่อีเติ้งเทียง
ทางไรเฮ้ยเคียงน่ะ
จัก
พ่อเจ้าบ่าวฮักออกจากป่า อย่าให้กูว่าวเถอะกูค้านปากตั้งแต่เมื่อวานนี่ถ้ากูว่าวไล่แล้วมันสิบ่เป็นสร้างงานมงคล มันสิกลายเป็นงานมงมงคัน อืม
พอจะเบ้าก็หาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยหาเรื่อยเลื่อยไม้เลื่อยตอก
บ่ว่าเลย
อยู่แต่นั้น
อยู่ป่าอยู่ดงผู้ฮักออก <laughs> สิมาในสนามพี่น้อง
กินข้าวแล้วแหละ
ก็ไปงานลูกแต่แทนที่สิมาแล่นวุ้ยบอกว่า
กินข้าวแล้วแหละไอ้ต้าลงไปเอาผักกะเดาเด้อ
บอกว่าเลยดีกว่า
บนเก่าแหละ
อืม
ตาได้ได้
ไปไส
มันมาเอาก็มาเอากว่า
หีไปไสซะ
กูสิไปเบิ่ง
อือ
กูสิไปสี่นิ้วน้ำสิเหตุบ่ถืออีกในสลานน่ะโตผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวสั่งงานแม่ก็ไปเหล่าไปเหล่าดองก็ย่างไปกับเอื้อย
อืม
อืม
อัน
พายติ๊บขาวยังวะ
ขี้พะยะอะไรซะซะเนาะทั้งทั้งเอื้อยทั้งน้อง
อืม
ก็ยังว่าพี่น้องนะเยอะแยะ แต่สิฟังบอกกูสิเว่าหึญาติพี่น้องอะไรโพด
อืม
อัน
เป็นยัง โอ้เรือมันบ่แม่นว่าใกล้หมู่เนาะมันบ่มีคน
หม้อต้มอิหยังคือพอดู
ต้มน้ำป่นปลาให้กินบ่น้ำป่นปลาป่นแห้งแล้ว
ขนาดร้านตัวเองยังว่าบ่ได้บ๊ายบาย
เอียงเอาไม่เอียง
กลับมาทางครัวพี่น้องจ๋ากำลังเตรียมกับข้าวกันตอนนี้ <coughs> ยังหลายอย่างอยู่ในสิค้นกันเลย เดี๋ยวกินแล้วจังว่ากัน เอาไว้ตามให้แม่เจ้าสีหนังถ่ายยัง
จัดแจงงานขนาดอีหยังเอามาให้เมิดแล้วอะเรือใครก็บ่พอเรายังรู้จักอยู่ว่าเรือใครก็บ่
เราก็ยังจักสั่งอยู่เด้เนาะ
เออ เอามาเบเอามาโลดมีหยังก็ว่าซั่น
อืมเรือใครก็บ่พอ
มันมันเหลือจังดีว่าซั่นเราอยู่ใกล้หมู่
ถูกนะ
อย่าตุกติ๊กเด้อ
เอาใช้บักพริกนะบ่
เจ้าหาหยังเฮ้ย
เอาพริกแดงก็มีได้
จังลุ่มนะ
เอาพริกแดงนี่บ่เอาพริกแดงก็เอา
ในตู้มี
บ่าวดาวมาเลยเด้นะนี่ตื่นมา
มันมาแล้ว
มานี่แหละเราจะได้ออกหน้าบ่
มาแล้วแต่ว่าแล้วว่ะ
เออแสดงว่ามาเนี่ยเราจะออกหน้าอยู่แล้ว
มายังมาหาบ่
อืม
มันมายังเจะดำ
จ้ะมาพาพาไปใส่บ่เลย
เอาแล้วไอ้เข็มไอ้เข็มบ่ได้ไปนำบ่ปักซองน่ะยีเนาะ
หึ
ถึงเจ้าจะไปปักซองอยู่น่ะ
ก็สิหลาย
น่ะก็ลบ ไปยังหลายลบแท้
เพิ่นๆตอนแรงก็สิได้ไป
ไปนำกันแต่ว่าเอ้ย
โอ้ย
ประมาณช่องสามลบกูบ่
อืมซื้อผักซื้อหยังมาไว้
ซื้อผักซื้อหยังแล้วเอ้ย
แล้วก็ซื้ออ่าของมาเตรียมพวกของกิน
ของกินเที่ยงนะกินหยังบัดนี้
เอาเขาเขาสิตึกป่า
คือปลาในหนองนะนั่นคือเห็นลุงเลี้ยวไปทางนั้นบ่ลงโตเลย
เออปลาก็ใหญ่เติบอยู่เฮาว่ะ
ไป
ทางนั้นน่ะ
ไผเดี๋ยวนี้
ลุง
มันเกิดใคร
วันเกิดกูนี่แหละ
อ้าว
ยายตัวนี้แล้วเหรอปลา
แต่เราแต่เรา
บ่
อืม
กิน
มึงจะ
ไปแล้ว
โห
ให้กูกินปลาทูนี่เหรอ
ปลา
เฮ้ยแต่เอ็งไม่กินแบ่นะเฮ้ย
ดีแล้วเฮ้ย
แต่ก็กินปลาแดกไปเจ๊ดำ
น้องซาร่ากินปลาแดกคือกัน
เจ๊ดำก้าวกันเลยกินปลาแดกเรา
แล้วกูกินไปเลยกูไม่ได้ซ่อนะขึ้นมาลง
ไปกินกินข้าวเฮ้ยมันมีบ่มีมันแต่บ้าน
มินมากินข้าวมิน
สมองกูมาสั่งงานกูต้องเพิ่ม วิตามิน
เพิ่มพักเข้าไป
อืมให้มันแล่นจวดจ้าดมึงดู
เอากินข้าวเอาเจ็บก่อน
สบายดีป้าลุงบ่ตาเป็นตากล้องให้ป้าลุงหาก็กินบางได้นั่นแล้วก็มา
ขึ้นไปเมน
ขึ้นไป
เมนูยามเช้าเรามี
โตคนเดียวแหลนงานหัว
เมนู
กินตำแตง
โดย
อ่าตำแตง
สบายดีพี่น้อง
ป่นแห้งปลาทู
ป่น
เฮ้ย
แล้วก็หนึ่งเห็ดลวกผัก
แม่นนึ่งเห็ด
อืม
ต้มหมักหมู
นางฟ้า
ป่นกระปู
อยู่ในกล่องนั่นเนาะ
ต้มหมกหมูนึ่งผัก
ดอกสะเดา
อ่าดอกสะเดาก็มี สะเดาที่ไปเอากับแม่ใหญ่สอนมื้อน่ะบ่ขม
ต้มเฮ็ด
นึ่งเห็ดบ่
อยู่ในกล่องโฟมนั่นนี่เฮ้ย
มึงหาเงินหน่อยเด้อ
น้อยกินข้าวนำ
ไม่กินนมได้เหรอ
น้องมินนี่น้อยเด้อปะลุง
เขากัน
ก่อนออกล่าก่อนออกงานต้องเพิ่มพลังซะก่อน <laughs> ซ้ำออกล่า <laughs> ต้องเพิ่มพลังซะก่อน ถ้าบ่กินข้าวนั่นแปลว่า
ผมเคยหลาเขาผมบอก
มัน
ผู้เคยหลาเขาคนเด้อ
สมองไม่สั่งงานน่ะนะ
กินมา
เอาไปทั้งนั้น
แม่น
ก็ได้
อืม
อย่ามาประดำอ่า
เดี๋ยวอย่ามาลูกอย่าบอกมานั่งนอกพี่ก็ได้มาไปพุ่น
ป่นปลาทูแห้ง
ได้
สินั่งทางใดนี่
เห็นไหมลูก
อย่าไปอีกไอ้ลุง
ไอ้เกี่ยวไปจังน่ะ
เตียงฮักนะ
เตียงอ่อนเงียดๆจ้ะ
อืม
วากดอกน้ำหนัก
โอ้ย
45 โล
ปาด
อีกสี่สิบห้าไปถ่ายธนาคาร
สี่สิบห้าคูณบวกอีกสี่สิบห้า
45สองรอบ
แม่นล้านบาท
ทำไมลูกสาวกับบทึงไม่คือหนังได้
เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา
อ่ะเขาเขา
น้าสาวแล้วก็ตึง
มินี่น้อย ยับเข้ามายันบ่ถึงปลาดำก็ยับมาอีกก็ได้
ตึงเชื่อโน่วันนี้ พอแล้วพอแล้วกินเลยพอพอพอ
ว่าเข้ามาเคยหลาเขา
เออ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวอาหารเอาโอ้ยหลายอย่าง
หลายอีหลี
อาหารบ้านๆพี่น้อง
แม่น ป่นปลาทูแห้งปลาท
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ู
โอ้ยป่นปลาทูกินกับผักกระเดาแซ่บเด้อ
โอ้ยถูกใจเด้
แม่น ปลาทูนาบ่หรือปลาทูหยัง
ใจสวาย
ปลาทูคอหัก <laughs> ก็ได้บ่จักชื่อ
เมื่อคืนนี้
ปลาทูไม่กรอง
โดยหักแซ่บปลาทูอันนี้นะ
กองไหนกองลาว
เขาเอิ้นว่า
<laughs> กองลาว
หน้างอคอหักบ่
เออ
ประตูขึ้นชื่อของอำเภอแม่กลอง จังหวัดสาครแม่นบ่
เออโดย
จังหวัดสาคร เอ้ยอหย่างนะสมุทรสาคร
สงคราม
สมุทรสาคร
สงครามสสารคามสงครามอหย่าง
สมุทร
สารคาม
สมุทรสงครามบ่หรือสมุทรสาคร
จากลืมแล้วแหละ
แม่น
ก็มีแหละ
บ่ได้ไปประเทศเฮิงแล้วพี่น้องก็เลยลืม
แพงอยู่เดะปลาหมึกเออว่าปลาทูอันนี้น่ะ
อืม
แพง
เขาว่าแพงแล้วก็แซ่บเขาว่า
แพงแม่นแซ่บกว่ากัน
อืม
นะ
บริคมคือกัน
แม่นกกในนานี่บ่ลุง โอ้ได้ๆหลานไปเอากับเอื้อยแคทมื้อนั้น <laughs> มันยังน้อยๆหนึ่ง <laughs> บ่อนไปเอากับแม่สอนพู้นน่ะพวกบักใหญ่บักใหญ่
อันนี้พอดีกินซ้ำนี่นะถ้ามันอันนั้นอันนั้นมันแก่แล้ว
นะ โอ
ยับเข้ามาลุง
้
จนมันเป็นดอกเลยบ่
ได้ๆแม่นจนเป็นดอกแบบดอกขาวแล้วเด้พู้น
ดอกบานแล้ว อันนี้นะกำลังพอดีกิน
แม่น แม่น
คนปลาทูพี่น้องแซ่บแซ่บ
ปลาทูแห้งป่นแห้งก็แซ่บได้แบบนี้
ข้าวเจ้าแห่งกันสิค่ะ
ป๊าด <laughs>
เราไม่มีข้าวเจ้าใช่ไหม
เข้ากันอำลำนั่นแหละบ่มีข้าวสวย บ้านหลานเนี่ยไปกรุงเทพมื้อแรก <laughs> ไปซื้อข้าวเจ้าเขางง <laughs> โอ้แบบนี้เขาบ่มีขาย <laughs> บาด
ตัวเขายังค่ะ
บาดมาถามอ้ายใหม่ โอ้ย หัวขวัญเจ้าของข้าวสวยเขาเจ้าเอิ้น <laughs> หัวขวัญเจ้าของ เออข้าวสวยเขาเจ้าเอิ้น
เป่าลี่นี่
ฮัลโหล
เขาเอิ้นเขาเจ้าคือกันเหรอ
โอ้เป็นบางคนเนาะ
อืม
เนาะ
ข้าวเจ้าคือข้าวสวยข้าวเหนียว
ไปเห็นงานไปที่
แม่น
คือข้าวขี้เหร่
เด้อ
แสดงว่ากูคายมันดัดจริต
แม่น
เขาเอิ้นเขาเจ้าคือกัน
โอ
ข้าว้เจ้าบางคนก็เอิ้นข้าวสวยเขาก็หุงข้าวเจ้า
ได้ แม่น
โอ้
ข้าวเจ้าเขาเขียนเขายังเขียนข้าวเจ้า
มันอยากกวนซื่อๆ
โอ้
บ่มีไผไปเขียนข้าวสวย
แม่น สงสัยเห็น
กูฮู้เบิดละ
เห็นเด็กใหม่ก็เลยอยากกวน
อืม
นะเพราะบ้านนอกบ่เคยเข้าในเมืองเด้ <laughs> แต่กี้ ไอ้ลุงมากับไผมื้อนี้ผู้เดียว
มาคนเดียว
เอ
มาแล้วออกไปผุ่นบ่หึ
อ
มาแล้วก็มาหาลุงเลยไปคุณเลย
ออกไป ไปพร้อมป้าบ่เออ
นี่
อืมมามาเช้าดิสะ
โดย
มึงเขามาลูกครับ
แม่น โดยร้านน่ะแม่บ่อยู่ก็เลยรดสวนแต่เช้าๆรด
ปลูกยังเลย
อ๋อปลูกผักปลูกอันนี้นะลุงพอได้กินแม่นพอได้กินในเรือน
เออทั่วไป
แต่ละมื้อมีแต่เขาแม่รดก็แม่บ่อยู่ก็เลยทำหน้าที่แทน
แม่บ่อยู่ให้ป้าตี
อ๋อ
แตงโม
เฮ้ย
<laughs> โดย
ป้าตีเอ้ยหัวชวนเด้อลูก
<laughs> ปกติยังกินข้าวแต่เช้าๆ <laughs> แม่ป้อนข้าว
ซื้อมากินหรือบ่
แม่
จะดำมาทำลูก
ตื่นมาหกโมงกว่าก็กินแล้ว โอ้แตงโมน้อย ออกหวานๆหน่อยหนึ่งอะเนาะลุง
หนึ่งแซ่บ
แม่น
แซ่บกว่ามันน้ำเต้าอีก
แม่น มักน้ำเต้าน่ะร้านเรามันอยากจางๆเวลาเรากิน
เยี่ยงขมังคำปะ
มัก
น้ำนะครับ
มักน้ำมักฟักเขาเจ้าเอิ้น
เอาเรา
อืมมาพักก็มาพัก
บ่มักฟักก็เขามักฟักบ่
อืม
ปากกระทางน้ำกันน้ำ
อืมคนละอย่างเด้อ
เออ มักน้ำที่เป็นอุ้งปุ้งมนๆ
นั่นแหละมาฝากหน่วย
แล้วเป็นกะลอย
ยาวๆเลยมันอันน้ำน่ะ
กลมๆนั่น
โอ
มันน้ำหน่วยยาว
ห้ลังน้ำมันสีขาวเลย
ได้ๆๆ
มาพักกับสีขาวสีขาวก็มีเนาะสีขาวสีเขียว
มันน้ำมันมีทั้งหน่วยสัตว์หน่วยยาวนะ
แม่น
เออ
ได้ๆ
หน่วยปุ่มก็มี
โอ
ปุ่มมัน้กบ
แม่นๆ
ทุกมื้อนี้มาพักมันหายากแล้ว
แม่นเขาเจ้าบ่ค่อยปลูกคือแต่กี้เนาะแต่กี้น่ะเต็มอยู่แล้วในพุ่มกกไม้ <laughs> คุมื้อนี้พุ่มกกไม้ก็อยากหายากแล้ว
แกงไก่ใช่ไหมครับ
โดย ใส่หมักฟักใส่หมักหุ่งแต่กี้ป๊าดแซ่บ
ไปหันหนาหันล้างใส่แบ่งใช่แบบ
<laughs>
กินแล้ว
มินนี่น้อยคืออิ่มเลยทั้งน่ะ คือเป้ยออกเลย
ยังบ่กินเนี่ย
อาหารไม่ตรงปกใช่ไหมบ่ตำแตงคุยเขาเลย
กินแต่
อืมมื้อนี้เป็นวันพักเรียนของน้องมินนี่มื้อนี้
ยามคืนเหรอไอ้
โอ้อากาศเย็น
อืม
กับน้องมินนี่น่ะ
มันเปิดพัดลม
ไม่ไหวแต่ว่านอนเปิดพัดลมนี่ติ <laughs> ขนาดเรานอนตุ้มผ้าห่ม
บ่เป็นปอดนะบอก
เออ ขนาดนอนตุ้มผ้าห่มก็ว่าหนาวแล้ว
พัดลมแม่เป็น
มันไปเปิดมันมี
ป๊าดโธ่โอ้ย
กินแล้วแน่นเห็ดเถิด
เข็ดแขวเด้
อันแตงโมกรอบกรอบเสียงกระรอกกระรอก
เข็ดแขว
ถามไปกินน้อยเบิ่งมื้อนี้เราซื้อก้อนเท่าใด
ว่างี้นะเฮ็ดน่ะจะซื้อก่อนนะ
คนละเจ็ด
โอ้
เจ็ดพัน
เจ็ดบาท
อือไปเกิน7,000เพิ่นนะเที่ยงข่อยว่า 7,000โอ้ 7,000 ไปสิไปซื้อ
อยู่ อยู่บ้านอาจารย์น่ะ ขึ้นแปดบาท
แปดก็จะว่าอันแบบว่า อันนี้บ่จัก
ฮะ ฮะ
บางคนเขาขายก่อนแต่ว่าใส่เสื้อแล้วเขาให้เอาไปโลดครับจัก
โอ
อ่ามันสิ้ออกบ่ออกหั้นนะแต่ว่าถ้าเสื้อมันเดินแล้วคือมันออก
อันนี้คือ
สงสารเขาฟันธงแล้ว
คำว่าเออเสื้อมัน
เขาเจ้า โดย
ก่อนแปดบาทเนาะ
ออกแล้วโอเคแบบว่าเราซื้อไปมันก็ออกอยู่แล้ว
โดย โดยเขาเจ้าหยอด
เสื้อเสื้อมันเดินคือมันขาวๆมันทั่วทงเลยนะ
โดยโดยร้านถาม
เอาไปก็สามารถ เออ
เสียเอาบ่
นี่
พังเบิ่งแม่ยังบ่อยู่ลุงเอ้ย
อันนี้น้องสลาวอะ
ก็เลย ถ้าถามแม่
ต้องถามเขาว่าเสื้อมันเดินนี่ยังหรือว่า
ไอ้กี่น้อยซื้อ 7,000
หรือ
โดย
โอ
ว่าแค่ยัดแหละเอามาขายโลด
้ยเกินไป
เลาว่าหยอดเสื้อแล้วเลาว่า
7,000 ก็จนตายแล้ว
ร้านถามว่าเฮิงดนบ่เฮ็ดสิออกบ่ดนปานใดเลาว่า
เปิดหลักเนี้ย
ยอดก็เขาอันโทษให้มันเสื้อมันเดินของค่อยกัน
อยากได้ก็เอ่อลงมาลงมาซื้อเอา
มัน
โดย
โลดแหล้ว
ขาวแล้วมันเตรียมที่ออกแล้วเอามาสามมือก็ออกดอก
เอาไปปลูกจะว่าแถว
โอ
โลด
นั้นเขาบ่ได้ขายบ่จักเนาะ
้โดย
เออ
สี่
แม่น
เออให้เราเอาโลดแหล้ว
มือเก็บกิน
โอ
สรุปคือแบบว่าเขาเห็นไว้แล้ว
้
อืมเห็นเวลา
โดย
จนเวลามันสิออกแล้วนะเขาจึงได้ขาย
อืมเพราะว่าถ้าถ้าว่าเขาอันยอดเสื้อแหละเอามาขายโลดเนี่ยบางเทื่อก็เสี่ยงบางเทื่อก็บ่ออกครับ
โดยแม่น
อืม
โดยแม่น
เสื้อมันเดินนะคันมันขาวๆทั่วท
แม่น
เอาจากพันเนาะ
งแหละเออมันมันเสื้อเสื้อเฮ็ดเริ่มนั้นแล้ว
30 พัน
แม่นถุงละ
เอาแบบของไอ้กี่น้อยนี่ได
ก้อนละแปดบาทเพิ่นว่า
เอาไปปลูกเลยรับประกันว่ามันออกเลย
แหมเราว่า ขึ้นขึ้นกว่าบ่ลุงบาดนี้
เออ ปลูกสี่มื้อเก็บกินโลด
แม่น
เอามาสี่มื้อเก็บกินโลด
เออโดยมีแต่ถ้าอยากได้ก็ว่ากับเลาเนาะให้เสื้อมันเดินจั่งจั่งสิเอากันนั่นน่ะ
กูสิเบื่อเฮ็ดกับบัดนี้กูนี่เก็บมาให้กูซื้อกูนี่ก็เก็บมาให้กูซื้อนี่อืม
แม่นมื้อนี้ก็เมนูเห็ดบ่มื้อหน้าก็เมนูเห็ด
อัน
ไม่น่านี่เฮ็ดนี่
สิสิเมาเห็ดแล้วบาดนี้
เอานะคันเอานะเอาพันธุ์ดำนั่นแซ่บกว่าพันธุ์ขาว
แม่น
ไอ้นางลมอ่ะ
โดย
บ่ได้นางลมคนละอย่างได้อันนี้นะนางฟ้าอันนี้ขาวกับดำแต่นางลมนะมันสิบ่ออกลายเขาว่าอันละติมันยาวเขาว่า
นั่ง โดย โอ
ได้ยินเขาว่า
้
ยังในพันเฮ็ดคอนอ่ะ
แม่นเขาเจ้าบ้านศรีสว่างปีนั้นเขาเจ้าปลูกคือใดลุงเห็ดบดน่ะ
อืม
เขาเจ้าปลูก
เห็ดบดกับเห็ดขอนคนละอย่างนะ
อ้าว
เฮ็ดหน่อยเลย
อืมเห็ดขอนก็ดอกน้อยๆขาวๆ
เห็ดขอนเห็ดขาว
อืม
โอ
เห็ดบดมัน้สิดอกดำดอกใหญ่
โดยๆแม่น
โดนเฮ็ดคอน
แม่นทุกมื้อนี่ทันสมัยขึ้นมาแล้วเห็ดนี่ก็ต้องแบบบ่ต้องรอให้ฮอดตามฤดูนะ
เออปีหน้านี่ก็ป้าเราก็สิปลูกเห็ดปวกขาย
พัฒนาขึ้นมาปีสิมานี่เห็ดกอเห็ดแดงปลาดำก็สิบ่
เนาะป้า
อืมแล้วจะยำ
สิปลูกคือกัน
ดอกมันบ่หอม
อืม
ว่าเราก็จะปลูกเห็ดปวกขายพี่น่ะ
เอ
เจดำหนึ่งสิพ่อพันธุ์ผู้ชาย
อ <laughs> บาดแล้วว่าย้านตั้งชื่อนำบ่ทันอยู่ว่า <laughs> ร้านเราไปเมื่อวานลืมว่าสิแวะร้านนั้นซื้อเบี้ยมะคุ่งค่ำโพด <laughs> ได้มีโอกาสหน้าพู้นแหละ
โอ้
คัน
ไปส่งหอดใจหน่อย
ย
ฮอดตลาดหลักสามลุงฮอดตลาดหลัก35
อืม
มันค่ำโพดก็เลย
ที่ส่งนะ
พากันพาออกมา
ส่งเจบวัน
ไปเซ็งส่งแม่แม่
แล้วคืนใส่นะ
ไป
กระเป๋ามิด
ไปภาคดงเห็นไปลุงเอ้ยเราไปงานดองเขาเจ้า
โกอินเตอร์อะไรจังหน่อยเพิ่นได้เปิงเมืองนอก
โอ้สาธุแม่ <laughs> นะ
แต่สิ่งที่ห้องข้างผู้ซะ
นะมาฮอดนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วป้าลุงฝากเป็นกำลังใจให้
ผักส้มส้มน้องมินนี่เด้อปลา
สบายดี
ช่อง
ลุงเหรอ
ช่องป้าเออช่องน้องมินนี่บ่
อ่
นะ
แมน
า
แล้วก็ช่องบ่าวตาในเด้อป้าลุงสบายดีเบิดซุผู้ทุกคน